ฝันเห็นได้กินเนื้อไก่คำทำนายฝันสำหรับช่วงเดือนนี้จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่มากหน้าหลายตาเพิ่มขึ้น ช่วงนี้ชีวิตคุณดูมีความสุขดูมีชีวิตชีวาใครเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นไปตามคุณ โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณไปช่วยเหลือ ด้านความรักคุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครองและกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผยต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดชนวนแห่งความขัดแย้ง ด้านดวงการเงินการงานระวังคำพูดเพราะอาจจะทะเลาะกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานและลูกน้องได้ หากเริ่มทำงานที่ตัวเองไม่ถนัดจะเดือดร้อนเพราะคนแปลกหน้า หากคุณลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนให้ระวังการคดโกงที่อาจจะเกิดขึ้น เลขนำโชคฝันเห็น ได้กินเนื้อไก่ เลขมงคลเด่นนำโชค 0 2 5 เลขมงคลเด่นรอง 0 5 2 4 6 3 0 1 5 9 6